สวัสดีครับ วันนี้พาเที่ยวในเมืองฮิโรชิมานะครับ ด้วยการนั่งรถบัสฟรีจาก JR นะครับ ถ้าใครมีบัตร JR Pass ก็มาที่สถานีฮิโรชิมานะครับ ออกทาง North Exit ครับ มาที่ป้ายนี้ครับ ป้ายหมายเลข 2 เป็นที่จอดของ Sightseeing Loop Bus นะครับ บัสนี้มีทั้งหมด 3 เส้นทางนะครับ มีสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินครับ แต่ละเส้นทางก็จะวนผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไป โดยที่มีจุดร่วมก็คือตรง Atomic Bomb Dome ตรงนั้นนะครับ ที่ป้ายนี้ก็มีข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นแผนที่ ตารางรถบัส ช่วงเวลารถเข้ารถออกนะครับ รถที่เราจะขึ้นก็สังเกตง่ายๆนะครับ มีรูปใบไม้อยู่หน้ารถนะครับ นั่นคือรถที่เราสามารถขึ้นได้นะครับ ส่วนจะขึ้นสีอะไรอันนี้แล้วแต่การวางแผนการท่องเที่ยวของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนการขึ้นรถฟรีนี่เราก็แค่โชว์บัตร JR Pass ที่เรามีอยู่ครับ ให้พนักงานขับรถเท่านั้นเองครับ แล้วก็เดินเข้าไปหาที่นั่ง
The next stop is the Atomic Bomb Dome, bus stop number 6. The next stop after the Atomic Bomb Dome will be the Peace Memorial Park. Thank you.
ตอนขึ้นขึ้นด้านหน้านะครับ ตอนลงลงตรงกลางรถครับ ป้ายนี้เป็นป้ายหมายเลข 6 ครับ เป็นจุดร่วมของรถบัสทั้ง 3 สีนะครับ ลงมาถึงเราก็เจอเลยครับ บอมโดมครับ บอมโดมหรือโดมปรมาณูนี่นะครับ เป็นอนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมานะครับ ตั้งอยู่ในเขตของสวนสันติภาพฮิโรชิมา โดยก่อตั้งเป็นอนุสรณ์ในปี 2539 ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นอาคารส่งเสริมอุตสาหกรรมของจังหวัดฮิโรชิมาเลยนะครับ ตำแหน่งของสวนเหล่านี้นะครับอยู่ใกล้กับศูนย์กลางของระเบิดปรมาณูที่โดนนะครับ ในบริเวณใกล้เคียงกับบอมโดมนี้นะครับ ก็มีสัญลักษณ์มีอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นหลายตำแหน่ง แสดงถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ บอมโดมนะครับอยู่ริมแม่น้ำครับเราสามารถเดินเลียบแม่น้ำและข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสวนสันติภาพนี้เช่นกัน เราเดินมาเรื่อยๆครับเราก็จะมาเจอกับอนุสาวรีย์สันติภาพนะครับ หรือรูปปั้นเด็กระเบิดปรมาณูครับ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงชีวิตเด็กๆที่ถูกสังหารจากการทิ้งระเบิดปรมาณูนะครับและทิ้งกัมมันตรังสีที่ร้ายแรงไว้ครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับริเริ่มโดยเพื่อนร่วมชั้นเรียนของซาดาโกะนะครับ เด็กนักเรียนหญิงที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหลังจากที่ได้รับกัมมันตรังสีจากการทิ้งระเบิดครับ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับผู้ใดก็ตามที่สามารถพับนกกระเรียนกระดาษได้ 1,000 ตัวผู้นั้นจะได้รับพร1ประการ ซาดาโกะก็ได้พับนกกระเรียนหลายร้อยตัวด้วยความหวังที่จะกลับมามีสุขภาพดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ในที่สุดเด็กหญิงซาดาโกะก็เสียชีวิตนะครับ เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเธอได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อรำลึกถึงเธอและสร้างอนุสรณ์สถานสำหรับเด็กทุกคนที่เป็นเหยื่อระเบิดปรมาณูนี้ครับ นี่เป็นหนึ่งในอาคารที่สามารถหลุดรอดจากการทำลายล้างของอาวุธนิวเคลียร์มาได้นะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเมื่อกี้เนี่ยครับภายในมีห้องน้ำนะครับสามารถใช้บริการได้ฟรีครับ ต่อไปเราจะพาเดินไปที่พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมาซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างทางเราก็จะผ่านเปลวไฟอันนี้ครับ เป็นรูปทรงมือที่หันเข้าหากันและฝ่ามือกางออกสู่ท้องฟ้านะครับ ไฟนี้ถูกจุดตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2507 นะครับ และจะไม่ดับอีกเลยจนกว่าอาวุธนิวเคลียร์จะหายไปจากพื้นโลกนี้ครับ เดินมาเรื่อยๆก็ถึงแล้วครับ พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมานะครับ อาคารนี้ครับ เริ่มจากเข้ามาถึงก็มาเข้าคิวไปซื้อตั๋วเข้ารับชมด้านในเลยครับ ราคาตั๋วผู้ใหญ่ 200 เยนนะครับ เด็ก 100 เยนครับ อารมณ์ของแต่ละคนภายหลังออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ความเซนซิทีฟของแต่ละคนเลยครับ แต่โดยรวมก็เป็นความเศร้าใจนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้ครับ ได้เวลาไปต่อนะครับ ใครวางแผนไปที่ไหน หรือว่าเดินทางด้วยอะไรก็ตามสะดวกเลยครับ จะนั่งรถรางกลับก็ได้ หรือนั่งรถบัสกลับไปที่สถานีฮิโรชิมาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงพาเที่ยวเท่านี้ครับ เดี๋ยววันอื่นจะมาพาไปที่อื่นกันต่อ สวัสดีและขอบคุณนะครับ